โอ้ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนโอ้ สบายอ่ะตื่นบนเตียงนุ่มๆ พร้อมกับบ้านที่อบอุ่นอบอุ่นเนี่ย ดูสบายใจไม่ต้องมีอะไรมากังวลครับไม่ต้องกลัวฝนฟ้าอากาศแหละ สบายใจได้ เตียงผมมันก็ค่อนข้างจะง่อย แต่มันพับเก็บได้ครับนี่ อ๋อนี่นอนนี่พับเก็บได้เห็นไหมโคตรดี เออแต่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ไม่เป็นไรปล่อยไว้เลยแหละ เอาละ มันเป็นรอยอยู่นะงง สงสัยจะ สงสัยจะตาฝาด ช่างมันเถอะฮะช่วงนี้หลอนหลอนทุกช่วงอะตอนเนี้ยอยู่ในเกาะ จนสร้างบ้านได้แล้ว <laughs> ดู ว้าวมันจะดีมากเลยถ้าไม่มีไอ้รอยบ้าอะไรตรงนั้นนะ นะ มีโรงไม้เป็นของตัวเองนี่ เออ เรือก็บั๊กกันเลยอะไรวะนะ สงสัยตาผมน่าจะมัวฮะแบบว่าอืม ทีนี้แสงมันก็แยงตาทุกวันทุกวันก็เลย น่าจะตาพร่ามัวครับผมว่า อาจจะเออ ตาหลอน โอเค วันนี้เป้าหมายของผมคือการประกอบเรือต่อนะครับซึ่งมันก็ ค่อนข้างที่จะใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ตัวเครื่องยนต์เท่านั้น เดี๋ยวตัวพื้นตัวอะไรก็ สรรหามาให้เรียบร้อยแล้ว นะมีทั้งพื้นไม้พื้นล้อ เออมีทุกอย่างแหละเหลือแค่ตัว engine เท่านั้นเอง ซึ่งตัว engine เนี่ย มาดูวิธี craft กัน ตัว engine เนี่ยมันจะ craft ยังไงนะ เอ่ออันนี้ใช่ไหม นี่ครับ raft motor มันคือแพนั่นแหละ ชอบเรียกเรือว่าแพแพว่าเรือ ใช้อะไรบ้างของทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วฮะไม่ได้อยู่ในนี้แหละ เอ่อข้างล่างนี้มันเป็นแบบว่าห้องเก็บของเหลือๆครับแบบ ของอะไรมันเยอะเกินก็จัดวางไว้ตรงนี้แล้วทางนี้ก็เชื่อมไปสู่ เรียกไงพื้นที่ ไปสูดอากาศนี่ ฟินฟิน นะฮะข้างบนก็มีนะ ไปชมวิว เดี๋ยวไว้ก่อนบ้านมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นครับแค่มีโครงร่างดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ตรงนี้กะจะทำภัตตาคาร ริมน้ำริมเลอะไรเงี้ยดูดิวิวตรงนี้มันสวยมากเลย อาจจะทำแบบ ที่ตกปลาตรงนี้หรือยังไงไม่รู้ฮะในอนาคต ว่าตอนเนี้ย ผมอยากจะทดสอบเรือของผมนี่ครับ อุปกรณ์อะไรผมย้ายมานี่หมดแหละ ทุกอย่าง ว่าเวลาผจญภัยเนี่ยมันก็ต้องใช้ของที่นี่ อันนี้หนึ่งชิ้นครับ แล้วก็ duct tape หนึ่ง duct tape น่าจะอยู่นี่ เทปหนึ่งพกเตียงไปด้วยอันหนึ่ง แล้วก็มีเอ่อ เขาเรียกอะไรวะอันนี้ใช้ไหมใช้หนึ่งอันครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อตัวใส่เชื้อเพลิงตัวไฟฟ้าก็สุดท้ายครับคือตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ ของเต็มเต็มได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ไม้ กองกอง เป็นหมวดเป็นหมู่ไปครับมันจะได้หาง่ายๆจำได้ไหมว่าเมื่อนานมาแล้วเราเคยเจอเรือยักษ์เรือใหญ่เนี่ย น่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ ไม่ได้ออกสำรวจ <coughs> มาสักพักแล้วหมดแต่สร้างเรือ โอเค เอาไอ้ตัวนี้มาฟิลเตอร์ปึ๊บ เสร็จละ ก็ vehicle motor ปึ๊บ เอาละประเด็นตอนนี้แหละ มันติดได้ใช่ไหมโอเคแต่ต้องดันเรือออกไปก่อนครับ <laughs> นี่ตัวนี้มันคือท่าเรือส่วนตัวครับเอาไว้แบบซ่อมบำรุงนะในห้องเครื่องห้องอะไรเผื่อแบบ ต้อง ซ่อมเรือฉุกเฉินแบบโดนโดนไล่มาโดยพายุอะไรเงี้ย ก็จะได้ซ่อมตรงนี้ไป โอ้นี่เรียบร้อยครับโอเค ได้แล้วมอเตอร์ ประเด็นคือใช้ยังไง อ๋อแล้วก็คุมเอาเงี้ยเหรอโอ้ โอเคโอเคโอเคเข้าใจได้แต่ว่ายังไม่มีเชื้อเพลิงครับซึ่งเชื้อเพลิงอยู่ตรงนี้จำได้อยู่ นี่ หนึ่งหนึ่งอันได้กี่อัน <laughs> หนึ่งอันได้กี่อัน หนึ่งถังได้กี่กี่ลิตร เอ๊ะ โอ้ อันนี้ถังเปล่าหมดเลยนี่หว่า ชิบหายละ โจทย์ใหม่มาเพิ่ม สงสัยต้อง อูละอาหารเกือบลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกินข้าวก่อนงำ แย่แล้ว <laughs> ลืมคำนึงเรื่องเชื้อเพลิงไปเลย เราต้องทำเชื้อเพลิงก่อนดีกว่าอ๋อแล้วก็อัปเดตนะครับมีการปลูก พืชผักสวนครัวเป็นที่เรียบร้อยนี่ แต่ต้นนี้ก็คือชอบมายุ่งไม่รู้เป็นไร คือบางทีมันเยอะไปคาบเชือกก็ล้นอีก เนี่ยเนี่ยดูดิ เยอะไปหมด โอเค <coughs> ประเด็นคือ fuel มันมีตัวทำ fuel อยู่โอ้ยไม่ยากไม่ยากติดตรง clay เนี่ยแหละแต่ clay เราเอาไปทำ brick หมดแล้วไง เดี๋ยวต้องไปนั่งหา clay เดี๋ยวผมปรับเปลี่ยน brick station นิดหน่อยครับให้มันดู ใกล้ๆกันเนี่ยเวลาจะ craft จะได้มองง่ายๆโอเค ผมได้ละ <coughs> ได้ของแล้ว มันจะแล้วมันต้องใช้อะไรเติมเชื้อเพลิงวะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะอุ้ม ก็ ต้องใช้ไอ้นั่นเหรอ ต้องใช้ไอ้นั่นจุดไฟเหรอ โหแล้ว อากาศแบบนี้ นี่อย่าบอกนะว่าหาย เอ้าโฮลี่ มันนอนจุ่มปุ๊กอะไรตรงนี้
อะ อะไรเหรอเช้าแล้วเนี่ย
โอ้ยจะสายแล้วเนี่ยเพื่อนโอ้ย
อ้าวไม่รู้เรื่องเลย
เอาอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเค
ได้เลย ประเด็นคือไม่มีวะงั้นค้าใหม่ก็ได้ปั่นถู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 หุ้ม แล้วไงต่อต้องมาเผามันต้มมันเพื่อทำเป็นน้ำมัน เดี๋ยว ผมไม่พอแล้วเนี่ย แต่นี้ครับได้แล้ว โอ้ my god ผมอยากเดินเรือแล้วอ่ะ เอามันสร้างบนแพไม่ได้ เหี้ย หมดกัน สร้างบนบ้านได้เดี๋ยวถ้าเราสร้างผืนนะ ปักไม่ได้ครับเดี๋ยวโคตรเซ็ง แล้วแต่กำแพงก็วางไม่ได้หรอโอ้ จบเลยก็คือไม่สามารถ ทำเป็นไอ้นี่ได้ครับแบบ เขาเรียกไงอะปั๊มแก๊สเคลื่อนที่โอ้มันดักไว้แล้ววะ โคตรเซ็ง เออระหว่างต้มเชื้อเพลิงผมก็หาอะไรทำไปด้วยแล้วกัน <laughs> เออ ฟ้าเป็นไอ้นี่ มันคืออะไรอ่ะมันคือ เสากระโดงเรือเหรอหรือใบเรือน่าจะใบเรือเฉยๆนี่คือไง อีกไหน นี่คือพุ่งไปทางนี้ เอ นี่ เออเดี๋ยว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  มีใบเรือแล้วแต่ยังไม่มีสมอเรือครับ สมอเรือไว้ข้างๆสักทีหนึ่งเลย เดี๋ยวทำสมอเรือต่อ และเนี่ย รับ rudder rudder น่าจะเป็นแบบหางเสือเออ เพราะว่าเรือยังไม่สมบูรณ์ครับจะมีแค่มอเตอร์ไม่ได้มันต้องมีแรงส่งประหยัดน้ำมันไปด้วยครับ อ๋อนี่ไงได้ละ คือน้ำมันไม่ลึกพอหรือว่าไง หรือมันต้องติดข้างๆจริงๆแล้ว ติดได้แค่ฝั่งเดียวด้วย ก็คือข้างหลัง โอ้โห อ่ะงั้นไว้อย่างนี้ อ่ะ จอดปุ๊บมันก็จะจอดไม่จำเป็นอยู่ไหมว่าหางเสือหางเสือมันก็ แทนมอเตอร์ไปแล้วปะ อ่ะเผื่อกรณีแบบเครื่องยนต์ดับ สิ่งที่ดีครับเป็นสัญญาณที่ดีว่าจะพร้อมออกเรือแล้ว แต่แป๊บนึงนะไอเนี้ยผมสงสัยอยู่ ว่ามันมีไว้ทำไมก็คือแบบว่า อันนี้สร้างได้ มันเป็นแค่แบบหลังคาเฉยๆอะ นี่ไง โอเคเรียบร้อยครับเพื่อความสมดุล <laughs> เอาละกลางใบเรือเลย ดืนดืน <laughs> ทีนี้เข็มทิศกัน เดี๋ยวลืมทางบ้าน เรือมันบั๊กอีกแล้ว เราทำท่าเรือ แคบไปหรอวะ อาจจะแคบไป ผมก็นึกว่าแบบเออมันจะไอ้นี่ให้หน่อย ไม่นะ มันนึกว่ามันจะกันให้ แต่ว่ากลายเป็น แม่งติดให้ซะงั้นอุตส่าห์จะทำเป็นท่าเรือให้มันสวยๆซะหน่อย ไม่ได้ ก็ติดอยู่ดี เผลอๆเป็นพื้นหินก็อาจจะติดเหมือนกัน โหแล้วแม่งมืดแล้ว ไปวอลลี่ ไปนอนดีกว่า เอ้ยวอลลี่เงียบแปลกๆอ่ะ อยู่นี่แล้วกันนะวอลลี่ โอ้บ้านยังมืดฮะ ต้องออกไปผจญภัยเพื่อไปหาแสงเพิ่มไอ้พวกอย่างนี้เพิ่มอะ จะได้แบบว่าประดับอะไรให้เรียบร้อย เตียงแบบนี้ผมนอนไปได้ไงวะเนี่ย นอนตะแคงเหรอโอเคพระอาทิตย์มาละ เข็มทิศหนึ่งอัน สวย ตอนนี้บ้านเราอยู่ที่ ทิศอะไรอ่ะ เรามุ่งหน้าไปทางนี้บ้านจะอยู่ทางทิศใต้ครับ โอเคงั้นปลดสมอ ไปกันเลยยังไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ก็คือแบบ สบายแล้ว แล้วก็คุมไอ้นี่แทนโอเคบ้านจะอยู่ฝั่งนี้ สรุปกลับบ้านไม่ถูก <laughs> จำได้ว่าเรืออยู่แถวนี้แหละผมมาเที่ยวบ่อย ใช้แพยางเนี่ยเที่ยวบ่อย เดี๋ยวขอลองเครื่องยนต์หน่อยดิ อันนี้คือเดินเครื่องแล้วเหรอ ทำไมมันเหมือนไม่ work เลยวะ ดูแบบ โกโลโกโสอ่ะ <laughs> อันนี้คือเรือแล้วเหรอเนี่ย นี่คือเร็วแล้วเหรอ โอ้ย เรือเครื่องจริงไปเลยโคตรช้าเลย ฝั่งนู้นปะ ไม่รู้ ขับไปดูกัน อ้างว้างเหลือเกิน ถ้ามีเครื่องบินก็ดีเนาะ คงกลับบ้านได้ <laughs> คงกลับบ้านได้ แต่ตอนนี้เรือแบบนี้มันไม่น่าไปไหนหรอกนะ คงไปได้แค่ใกล้ๆแถวนี้ อย่างน้อยก็ไม่เมื่อยมือพายแพครับ แล้วเป็นเรือแบบแพออโต้ ฝั่งนู้นดูจะมีเรือเยอะแถวนี้ผมมาสำรวจแล้ว เดี๋ยวลองไปดู เอ้ย มันก็สงบสุขดีแหละมั้ง <laughs> อยู่ที่นี่มาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว มันไม่เลี้ยวให้ผมเลยวะ เดี๋ยวผมต้องปรับหางเสือ เนี่ยต้องคุมมันทุกอย่างเอง ใช่ครับต้องคุมหางเสือเพื่อจะลอยแล้วก็คุม engine เลย เออ ยุ่งยากจังวะ เฮ้ยโอ้ไม่ใช่ผิดทางนั่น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  เรือใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับ เราลอยมาจากทาง เดี๋ยวนะ ใต้คือบ้านเรา ทางนู้นครับประมาณ ตะวันตกเฉียงเหนือครับ เดี๋ยว ไปกัน ผมอยากรู้มานานแล้วว่าในเรือนั้นมันมีอะไร แต่ตอนนั้นของผมไม่พร้อมครับเจออะไรก็ไม่รู้แต่ครั้งนี้ผมลุยแล้ว มีเตียงมีอะไรพร้อม อาหารสำรองพร้อมครับ อยากรู้มานานแล้วว่าเรือนี่มันคืออะไร กว่าจะไปถึงผมว่ามันมืดพอดีแหละผมว่า <laughs> แต่อย่างน้อยเรือเราก็สำเร็จแล้วไงใช่ไหม เออ บ้านเราแค่มุ่งหน้าไปทางใต้ครับก็ เจอแล้ว แต่จะก็คือต้องไปฝั่งเกาะตรงนู้นแล้วก็อยู่ตรงนู้นนะ ไม่รู้จะเจอไหม บางทีเราอาจจะไม่ได้กลับบ้านนั้นแล้วก็ได้นะ น่าจะเอาวอลลี่มาด้วย <laughs> เหงาเลยทีนี้ ไม่เป็นไร แต่ผมว่าไปที่เรือมันคงจะอาจจะมีแค่ของหรอมั้ง ดูฮะตื่นเต้นอะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแถวนี้มันไม่มีคนมีแต่ซากเรือทั้งนั้นเลย เราอยู่ที่นี่มาได้ยังไงกันวะ แต่ก็นะ เวลามันผ่านไปเร็วมากเลย ผ่านไปเร็วจริงๆนั่นแหละ นอกจากจะไม่เร็วแล้วเสียงดังด้วย โอ้เซ็งอะ กูนอน เออจริงๆเชื้อเพลิงไม่ต้องเอามาเยอะก็ได้นะ แต่เผื่อไว้ก่อนนะเผื่อกลับบ้านไม่ได้ มันเป็นเหมือนเรือกองทัพเลยนะ อันนั้นนะแต่จะสู้เรือเราได้เหรอเรือเราขับได้นะเรือคุณขับได้เปล่า เรือสภาพนั้นดูน่าจะไม่ไปไหนได้แล้ว น่าจะไม่รอดมันมันโบ น่าสงสัยจังนะ เรือก็ตั้งใหญ่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เอ๊ะ อันนี้เอาไว้กันชนนะไอ้ลูกตุ้มๆเนี่ย เพลงมันเอ๊ะมันให้บรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยเลยฮะ ชนโอ้ ใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย ตอนเห็นไกลๆนึกว่าจะไม่ใหญ่อะ ใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลยอะ ไป ใกล้ถึงแล้วครับ นี่มันอะไรกันวะเนี่ยอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวอาจจะจอดไว้ตรงนี้ฮะ หรือ อย่าหายไปไหนนะเรือน้อย โอ้ โอเคอาวุธก็ใช้ขวานนี่แหละฮะ โอ้มีถังให้ด้วยแต่ไม่ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ เนี่ยเพราะว่าเรือผมก็พอแล้ว มีปูยักษ์อีกแล้วแม่งเลย โคตรเบื่อมันเลยอะ ไปทางอื่นก่อนแล้วกันนะครับ เลี่ยงการต่อสู้ได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะ ไม่ได้หิวเนื้อปูเลยกินจนเอียนแล้ว มีสังกะสีมีอะไรด้วยเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน เพื่อเก็บไปใช้งานทำอย่างอื่น ตอนนี้ผมต้องการสำรวจข้างในอุ้ยนี่ไง เข้าในนี้ได้ครับ โอ้ แต่พังอันนี้ไม่ได้ฮะ โอ้ถ้าอยู่ในนี้ก็น่าจะ น่าจะหนาวน่าดูครับ สู้บ้านเราไม่ได้ <laughs> บ้านเรามันอบอุ่นนะ แต่ในนี้มันน่าจะหนาวและน่ากลัวแน่เลย นะครับ มันขึ้นไปไหนเนี่ย เฮ้ยประตูนี้เปิดได้ เฮ้ย เฮ้ย เครื่องบิน กูว่าแล้วว่าทำไมมันใหญ่โตเหลือเกิน อู้มี quest ใหม่ให้ทำครับ ต้องไปเอาน้ำมาบรรจุ โอ้ มีอาหารด้วย เก็บไม่ได้เหรอ อ๋อต้องใส่อาหารตามจำนวนปะเพื่อที่จะไปรอดครับ เราต้องตุนเสบียงและอาหาร ทั้งน้ำทั้งข้าวอะไรให้พร้อมครับแล้วก็ ให้เป็นชิ้นส่วนไจโรคอปเตอร์เหรอ เอ๊ะ ทำเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยเหรอ จริงเหรอเนี่ย แป๊บนึงนะ เอ่อ vehicle อุ้ยทำได้จริง นี่ไง gyrocopter base แล้วก็ทำอันนี้ใช้หนึ่งหนึ่งและอันนี้ก็อีกหนึ่งครับไปทำที่บ้านได้เพิ่งบ่นไปว่าถ้ามีเครื่องบินก็ดีไอ้เครื่องบินใหญ่ครับ อันนี้ต้องใช้เชื้อเพลิงเติมขึ้นไป อ๋อโอเคโอเค นี่ครับเป็นย่านเปิดตัว ไอ้ยา ในที่สุดยังหลงเหลือเครื่องบินไว้ให้ก็ดีแค่ไหนละ โอเคสบายใจแล้วกลับบ้านไปทำเฮลิคอปเตอร์กัน ไม่แต่ประเด็นไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้ propeller มันคือส่วนไหนของโลกวะเนี่ย vehicle propeller อ๋อมันไม่ใช่ ไอ้พวกนี้เหรอไม่ใช่โอ้โห ต้องไปหาไหนอะ cockpit ด้วย plane engine ไอ้สามอันข้างบนอะไม่รู้ครับแต่เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงผมมีที่เรือเดี๋ยวไปเอามาก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าหนึ่งอ่าสองถังเนี่ย นะที่เรามีเนี่ยมันพอไหม แต่ไม่น่าพอยาไส้หรอกเครื่องบินมันลำเบลอเลย จุได้แค่คนเดียว <laughs> ลำเบลอแต่จุได้คนเดียว เราอยู่คนเดียววะ แต่น่าจะแบกวอลลี่ไปได้กะว่าจะเอาเชื้อเพลิงมาไว้สำหรับเรือแต่คงไม่จำเป็นนะเพราะว่าเรือมันค่อนข้างช้า อีกอย่างคือมัน มันไอ้นี่ด้วยอ่ะ มันมี ใบเรือแล้วก็สบายอยู่โอเค ไหนใส่เชื้อเพลิงตรงไหนตรงนี้เหรอ ปึ๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อุ้ย ไอ้สองกระป๋องพอดีโอ้แล้วเราต้มมาอย่างดีครับ โอเคแต่ประเด็นคือน้ำเนี่ย มันต้องใส่ยังไงเท่าไหร่ ถ้าน้ำหนึ่งถุงได้เท่าไหร่ครับ โอ้ได้แค่นี้เอง ถ้าให้เดาน่าจะประมาณ อีกสองถุงครับ ก็เดี๋ยวต้องมาอีกแล้วอาหารล่ะ ผมใส่ไอ้นี่ได้ปะ ใส่ได้แต่หู ขึ้นนิดเดียวเอง อืม สี่กระป๋องได้ หนึ่งส่วนสามครับ น้ำหนึ่งถุงได้สี่เอ่ออาหารก็พอแล้วนะเราได้เก็บสะสมมาเยอะอยู่เนี่ยไอ้ พวกอาหารกระป๋องอะไรเงี้ย โอเคเต็มเหลือให้ด้วยสองกระป๋องถึงจะเจอเครื่องบินแล้วแต่ชิ้นส่วนยังไม่พอวะ มันยังขาดหายไปอยู่ มีความหวังแต่ก็ยังแบบว่า ยังโดนเล่นตลกอยู่ดีเลย เราตรงมาเลยใช่ไหมเดี๋ยวลองกลับ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน <laughs> กลับลำอย่างนี้เลยนะได้ดีกลับลำมันก็อย่างนี้แหละ ค่อยๆหมุน ใครจะไปนั่งพายให้เสียเวลาเนี่ย ลากเอาก็พอละใช่ไหมอ่านี่ฮะทิศใต้อยู่นู่น แล้วไป ลุยโลด เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเจอกันใช่ปะวะ ใช่ไหมเห็นไกลๆนั่นน่ะ แป๊บหนึ่งเนี่ย ผมมีนี่อยู่ ซูมไม่ได้วะ ถ้าดูได้แค่นี้จะดูทำไมเนี่ย <laughs> เออแต่ใช่ครับนั่นนั่นนั่นท่าเรือเรา ชัวร์ครับชัวร์ ดูได้แค่นี้ไม่มีประโยชน์เลยจ้าเลย อาดเปรตเอ้ย ไปกันเถอะ บ้านเราอยู่ทางซ้ายนี่เองก็คือขับตรงมาก็เจอเรือได้เลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ฉะนั้น ถ้ามีฮอก็น่าจะบินมาได้อย่างเร็วขึ้นมั้ง ไม่ค่อยอยากจะคาดหวังเท่าไหร่ถึงบ้านแล้วไม่คิดว่าจะถึงนะเนี่ย นึกว่าจะหลงกลางทางแล้วมืดพอดีด้วย เหมาะกับการพักผ่อนยิ่งนักเออ อุ๊ยเรือถอยได้ด้วยเชี่ย โอเคผมว่าจอดไว้เนี่ยแหละ เนี่ยจะดึงดึงเรือเข้าไอ้นี่เอง อ่ะ เป็นลากครับลากลำบากนิดหน่อยครับสร้างมาพอดีเกินไป ดีตรงนี้มันน้ำตื้นเนี่ยฉลามไม่ค่อยมายุ่งอะไรอยู่แล้วเนี่ย เข้ามาก็เจอแน่นี่ไม่ได้ใช้ใบเรือเลยเนี่ยก็มาถึงเร็วกว่าที่คิดนะ เออนี่ครับ เราต้องหันทิศออกนะจะได้แบบว่า เวลาจะออกเดินทางก็จะได้ง่ายๆหน่อยเนี่ยแล้วก็ลากเข้ามา ลากเข้ามาครับไปไหนแล้วลูกวันนี้ เออเนี่ยครับเอาซอกพอดีเป็นโรงเก็บเรือครับตรงนี้ อืมเรียบร้อย จีบ แล้วกดสมอตรงนี้โอเค ดันได้นิดหน่อยโอเคเรียบร้อย ถึงบ้านสักที เนี่ย ชิ้นส่วนเฮลิคอปเตอร์นี่อาจจะต้องไว้พรุ่งนี้แล้วกัน อะไรแบบ พักผ่อนบ้าง เดี๋ยวต้องเตรียมของอะไรเยอะครับ โอเคโกดังตรงนี้ก็เป็นโกดังเก็บของเอาไว้ แบบว่าอาจจะตุนของอะไรเตรียมไว้ แต่ผมว่าอีกไม่นานหรอกเราก็คงได้กลับบ้านแล้ว นะครับคงไม่จำเป็นต้องใช้อะไรพวกนี้แล้วล่ะทิ้งเอาไว้เป็น อนุสรณ์สถาน แห่งความทรงจำของเรา ดีใจอ่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยก็ขออนุญาตพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แล้วก็ มีความหวังได้นะครับอย่าเอาความหวังไปคาดไว้กับคนอื่นแล้วกันเนี่ย ไม่งั้นหนักเปล่าๆเลยครับแม้แต่กับตัวเองก็ตามนะ มีความหวังมันก็ดี ก็ดีจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ